ครับผมชมต่อเจ้า ซูโม่นะ ชมต่อครับชมต่อ เจ้าดูซาน ล็อกกี้ครับ กระแทกคันเร่งให้ดูหน่อยนะ ส่งสัญญาณนะครับ เหยียบสะบัดเลยนะเหยียบให้สะบัด เหยียบให้เป็นผงชูรสรสดีไปเลยครับ
ยังไงล่ะสิรับว่ะ
เฮ้ยซื้อห้อนอมไปแล้วง่วงนอน
ง่วงคือกันล่ะนี่ จอดยังยางเนี่ยบ่ไหว
<laughs>
เดี๋ยวจะนอนกัน ตาแลนมามันหนัก เห็นยังดีหนักอยู่เลยแลนมา เห็นนิดหน่อย แลนมารถบ่ค่อยออกเลยปกติรถจะเติม
นี่ครับ นี่ครับ เต็มคาราเบลมาครับ ต้องแบบนี้ครับต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ครับ ซูโม่ช่วงล่าง ZM ช่วงล่างใหญ่แล้วไม่ต้องกลัว กลัวหัก กลัวอย่างเดียว3ทรพีครับผม นี่ก็เกากาบะ หนักครับ บอกว่ารถหนักเมื่อกี้นี้ ก็หนักจริงๆครับมันติดกระบะเนาะ ถ้าปูพีอียังติดแล้วรถเราจะเลือกอะไร กระบะพังหมดแล้ว ท่อนซุมครับท่อนซุม เอ ป้ายปลาจีนนะคันนี้ เกากระบะให้สะเด็ด หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ สุดยอดเลยครับ ให้ดูห้อง หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ เอ้ยใหญ่จริงๆครับ มีที่ดินด้วยข้างใน เป็นเครื่องคอมมันเร็ว แต่เครื่องไม่นิ่มครับไม่ค่อยนิ่มเหมือนคันนู้นนะ คันนู้นนิ่มกว่า อันนั้นเครื่องออก อันนี้มันดังแค่ นี่ครับปั๊มมาเลอร์นะครับผม เป็นเครื่องคอมมันเร็วนะแต่แปลงปั๊มไส้มาแปลงยัดปั๊มไส้ แม่มิชลินครับผม ได้ขึ้นหรือเปล่าวันนี้ เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ หรือว่าแก้แล้วไม่รู้ ทนจริงๆครับ EH 700คันนี้ ครับผมอยู่บนรถกันไม่ไหวร้อน ร้อนจัดครับร้อนจัดช่วงนี้ อากาศมันร้อน คนก็ร้อนเงินครับอากาศรถมันก็เลยร้อนตาม ครับเจ้า PC 200นะจอดก่อน รถมันน้อยครับรถมันพังกัน เดี๋ยวรถกลับมาวันไหนไม่รู้ มาไปซ่อมเขาว่า วันนี้เลิก5 โมงพอครับผมไม่ไหวเหนื่อยตัว ควันมันออกตลอดเลยครับ ออกเหมือนกันหมด รถที่ทำปั๊มมาเขาว่า ออกยังไงก็ออกครับ ถังมันยังเล็กนะต้องเติมทุกวันเลย ของผมแม่งไม่ไหว เติมแม่งเลยทีละ 6,000 7,000 ครับ ขี้เกียจออกไปหลายรอบ เอาควันท่วมๆไหมนะ สั่งแล้วครับผมขอควันท่วมๆนะ แม่ดูครับเสียงมันเล้าจริงๆครับคันนี้ เสียงเล้าๆนะ หมดไหมหมดหมดไม่หมด โอ้เกือบหมดเกือบหมดครับ เฮ้ย เกือบหมดครับ ต้องยัดหนึ่งพิเศษเข้าไป ดูกันยาวๆครับ พาดูตอนชมขึ้นบ่อมั้ง ไม่ได้ถ่ายกันให้ดูเลย มีคนเรียกร้องมา ถ่ายไม่รู้เรื่องครับ มันไม่มีคนถ่ายให้ครับ เราก็อยากจะถ่าย เราทั้งขับรถด้วยรถก็ยิ่งน้อยครับผม เดี๋ยวแมคโครก็ไม่ได้เที่ยวนะ ใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากันครับ อยากจะถ่ายให้อยู่ครับผม ขอเวลาเราแป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาเราปรับตัวก่อน เรายังปรับตัวไม่ได้ กำลังหาที่ทำการที่เลนนะ ว่าได้กล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้เราออกไปไม่ดีเราก็ไม่อยากออกไปให้ท่านผู้ชมดูครับ ว่าเราเนี่ยทำด้วยใจจริงจังนะ เฮ้ยแบบไหนวะใจจริงจัง ไม่เคยเห็นนะ แบบใจจริงจัง ภาษาไหนอีก สรรหาแต่อะไรมาให้ไม่รู้นะครับ จะหลุดแต่ละวันหนึ่งมีแต่เรื่องปวดหัว ไส้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไส้เยอะไหม ก็ไส้เยอะๆนะครับ เราดูซานนะ ซานดูซานครับผม ไม่รู้ว่าไส้เยอะไส้น้อยมาไส้มาเถอะ เร็วจริงๆครับผม หาเหลี่ยมหากล้องก่อนที่ตั้งกล้อง ยังหาที่ตั้งไม่ได้เลยครับ มัวแต่โมอยู่ วันนั้นลมก็พัดไป ลมพัดทั้งคนทั้งกล้องเลย ตาเด็ด พอยังลูกเพ่ มา ขออนุญาตไปขับรถก่อนนะครับ